มีงานค้างไหม เอ่อ ถ้ามีค่ะ มีงานที่ต้องลงใน Instagram ค้างไว้อยู่ ประมาณ มีเอ่อของแบรนด์น้ำนะคะ เป็นน้ำสกัดเย็น ชื่อแบรนด์ Passion Fruit แล้วก็ น่าจะแค่นั้นเนาะ แล้วก็มีเสื้อผ้า มีของพี่สายที่แบรนด์เชอร์แบรนด์ที่ยังไม่ได้ลง เพราะว่าอยากจะใส่ไปงานมากๆ แต่ตอนเนี้ยก็คือยังไม่มีอีเวนต์ไง อีเวนต์มันยังเปิดไม่ได้ไง แต่ว่าชุดอะอยากใส่ไปงานมากๆ สวยอะ ปังไม่ไหวละ แล้วก็จะมีรีวิวเสื้อผ้าอีกแหละ รอชมกันนะจ๊ะ ถาม ไม่ชอบเลขอะไร ไม่ชอบเลข ไม่ชอบเลขสี่ ไม่รู้สิ ไม่ชอบเลขสี่ เลขสี่มันดูแบบ ความหมายมันไม่ค่อยดีอะเนาะ
สีแปลว่าตายชิ
อืม สี่ญี่ปุ่นชิก็แปลว่าตาย
จีนก็ชิแปลว่าตาย
จีนเลขสี่ก็แปลว่าตาย ก็เลยแบบ อืม รอฉันรอเธออยู่ เปลี่ยนคำถาม รูปที่ชอบที่สุด อุ้ยเพิ่งเพิ่งรู้ว่า โอ้ยแอปพลิเคชันนี่คือมันมีปากมาให้ด้วย ตลกอะเอามือปิดแล้วยังมี ปากอยู่ เอ่อ ชอบรูปที่ชอบที่สุด รูปทะเล I love ทะเล เพราะว่าท้องฟ้าสวย ลุย ตรงตรงตรง ตรง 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 อื้อหือ อันเดิมเลย อันไหนวะเนี่ย
ฮัลโหลป้าว่าไง จ้า
โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย หืมหน้ากากเมียงู ปังมาก อยากจะไปตะโกนหน้าบ้านว่า ดีมากแม่